สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือข้อกำหนดทางกฎหมายด้านความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์สำหรับโรงพยาบาลรัฐค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรบไซเบอร์ปี 62 เนี่ย มีประเด็นเรื่องหลักฐานที่โรงพยาบาลต้องเตรียมเยอะเหมือนกันนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นกรองข้อมูลออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ ค่ะสำหรับทั้งบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ฝ่ายไอทีว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีหลักฐานอะไรมายืนยัน ซึ่งแน่นอนว่าสำคัญมากนะคะ กับการปกป้องข้อมูลคนไข้แล้วก็ระบบงานของโรงพยาบาลเอง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบอกว่าพรบไซเบอร์นี่เป็นแกนหลักเลย ข้อกำหนดแรก ๆ เลยที่เน้นเรื่องการแสดงหลักฐานคือเรื่องอะไรคะเหมือนเป็นพื้นฐานก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือการให้ความสำคัญกับเรื่องโครงสร้างองค์กร และก็ความรับผิดชอบที่มันต้องชัดเจนครับ ข้อมูลระบุชัดเลยครับว่าต้องมีหลักฐาน อย่างแรกเลยก็คือผังองค์กร ที่แสดงให้เห็นว่ามีตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง อาจจะเป็น Head of Information Security หรือที่เราอาจจะคุ้นๆกันในชื่อ CISO นะครับ Chief Information Security Officer
อ๋อค่ะ ตำแหน่ง CISO นี่เอง
ครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องมีเอกสารยืนยันความรู้ความสามารถของคนนี้นะครับ แล้วก็ที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยคือ ความเป็นอิสระ ต้องเป็นอิสระจากฝ่ายปฏิบัติการ IT หรือ IT Operations ที่ดูแลระบบรายวัน แล้วก็ฝ่ายพัฒนาหรือ IT Developments ที่สร้างระบบใหม่
ทำไมต้องเน้นความเป็นอิสระขนาดนั้นคะ
ๆ ก็เพื่อป้องกัน conflict of interest นะครับ คือความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่บางทีฝ่ายความปลอดภัยอาจจะถูกมองข้าม หรือลดความสำคัญลง ถ้าไปเทียบกับเรื่องความเร็วหรืองบประมาณอะไรทำนองนั้นครับ นอกจากนี้ก็ต้องมีเอกสารระบุอำนาจหน้าที่ ความรับผิดชอบของ CISO คนนี้ให้ชัดเจนด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่ตั้งตำแหน่งขึ้นมาเฉยๆ แต่ต้องพิสูจน์ได้ว่ามีอำนาจจริง แล้วก็ไม่ถูกแทรกแซงง่ายๆ เพื่อให้การตัดสินใจเรื่องความปลอดภัยมันมีน้ำหนักจริง ๆ ทีนี้พอมีโครงสร้างคนแล้วนะคะ ขยับมาดูเรื่องแผนงานกับนโยบายที่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรบ้าง พรบไซเบอร์กำหนดเรื่องเอกสารหลักฐานตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ กฎหมายกำหนดชัดเลยว่าต้องมีนโยบาย มีแผนที่เป็นเอกสารจับต้องได้ หลักฐานสำคัญสำคัญที่ข้อมูลระบุว่าต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี 1 คือแผนการตรวจสอบครับ Cyber Security Audit Plan อันนี้คือแผนที่จะใช้ตรวจประเมินภายในว่า โรงพยาบาลทำตามนโยบายความปลอดภัยต่างๆ ที่วางไว้แค่ไหน เช่น นโยบายและแผนปฏิบัติการปี 65-70 หลักฐานก็คือตัวแผนเอง แล้วก็ต้องมีรายงานผลการตรวจสอบด้วยนะครับ ถ้าเจอข้อบกพร่องก็ต้องมีรายงานการแก้ไขด้วย
ค่ะ การมีแผนตรวจสอบนี่สำคัญนะคะ เหมือนเราได้เช็คตัวเองว่านโยบายที่เขียนไว้มัน work จริงไหม ไม่ใช่แค่เขียนไว้สวย
ใช่ครับ
แล้วเอกสารตัวต่อไปล่ะคะ
ตัวที่ 2 คือการวิเคราะห์ผลกระทบทางธุรกิจ หรือที่เราเรียก BIA ครับ Business Impact Analysis ต้องมีเอกสารนะครับ แสดงว่าได้ทำ BIA แล้ว ซึ่งหลักๆ ก็คือการประเมินว่าระบบงานไหนข้อมูลส่วนไหนที่มันสำคัญมากๆ ต่อการให้บริการคนไข้ ถ้าเกิดมันเสียหายไปจะกระทบหนักที่สุด
อ๋อ เพื่อจะได้รู้ว่าต้องปกป้องอะไรก่อนใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ จะได้จัดลำดับความสำคัญถูก หลักฐานก็คือ เอกสารการทำ BIA แล้วก็รายงานสรุปผลการวิเคราะห์ครับ
ฟังดูเหมือน BIA นี่ช่วยให้เราโฟกัสทรัพยากรในการป้องกันได้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ ว่าตรงไหนสำคัญสุด แล้วเรื่องการจัดการความเสี่ยงโดยรวมล่ะคะ มีข้อกำหนดเรื่องหลักฐานอะไรบ้าง
ครับ ประเด็นที่ 3 คือการบริหารความเสี่ยงหรือ risk management ตรงนี้ต้องมีกรอบการบริหารความเสี่ยง เป็นเอกสารเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงอย่างน้อยปีละครั้ง ซึ่งอาจจะอ้างอิงมาตรฐานสากลอย่าง NIST SP 830 ก็ได้ แล้วก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทะเบียนความเสี่ยงหรือ risk register ครับ
Risk Register มันคืออะไรคะ
มันก็คือเหมือนบัญชีรวบรวมความเสี่ยงทั้งหมดที่เราประเมินเจอครับ พร้อมกับแผนว่าเราจะจัดการความเสี่ยงนั้นๆยังไง และสุดท้ายก็คือนโยบายการบริหารความเสี่ยง ที่ต้องสอดคล้องกับพรบไซเบอร์ แล้วก็นโยบายระดับชาติด้วยครับ
การทำ Risk Register นี่แสดงว่าต้องคอยอัปเดต ต้องติดตามความเสี่ยงอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบไปนะคะ
ถูกต้องครับ ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ ล่ะคะ กฎหมายกำหนดเรื่องแผนรับมือไว้ไหมคะ
แน่นอนครับ ตัวสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือ แผนการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ หรือ Incident Response Plan ต้องมีแผนนี้เตรียมไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยครับ แล้วก็ต้องมีหลักฐานว่าได้สื่อสารแผนนี้ให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้ว และที่สำคัญคือ ต้องมีหลักฐานการทบทวน และก็ทดสอบแผนอย่างน้อยปีละครั้งด้วยนะครับ แผนนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะเชื่อมโยงโดยตรงกับการกู้คืนระบบ และก็การรักษาความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ business continuity เวลาเกิดเหตุขึ้นมาจริง ๆ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมของเอกสารหลักฐานที่กฎหมายต้องการแล้ว ทั้งเรื่องโครงสร้างคนทั้งแผนงานต่างๆ คำถามคือ แล้วข้อกำหนดทางกฎหมายพวกนี้มันไปขับเคลื่อน การปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยจริง ๆ ในโรงพยาบาลได้ยังไงบ้างคะ อย่างที่แหล่งข้อมูลพูดถึงการเชื่อมโยงกับกรอบมาตรฐานอย่าง NIST Cyber Security Framework พวกฟังก์ชัน Identify Protect อะไรพวกนั้นนะคะ
ครับ ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ พรบไซเบอร์ แล้วก็ผู้ประกาศที่เกี่ยวข้อง เช่น ประมวลแนวทางปฏิบัติที่ออกมาตามมาตรา 50 เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเหมือนเป็นกลไกบังคับทางอ้อม ให้หน่วยงานอย่างโรงพยาบาล ต้องนำกรอบมาตรฐานสากล อย่าง NIST CSF มาปรับใช้ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
อ๋อ เหมือนกฎหมายเป็นตัวผลักดันให้เอามาตรฐานมาใช้จริงจังขึ้น
ใช่ครับ ตัวอย่างเช่น ข้อกำหนดที่บอกว่าต้องมีการประเมินความเสี่ยง ต้องทำ risk register ในหมวดกฎหมายเนี่ย มันก็คือการผลักดันให้เกิดการทำตามฟังก์ชัน identify หรือการระบุและทำความเข้าใจความเสี่ยงในกรอบ NIST นั่นเอง หรือการที่กฎหมายบังคับให้ต้องมี incident response plan มันก็สอดคล้องโดยตรงกับฟังก์ชัน response คือการตอบสนอง แล้วก็ recover คือการกู้คืนใน NIST CSF พูดง่ายๆ คือกฎหมายไม่ได้ต้องการแค่เอกสารกองกองๆไว้นะครับ แต่ต้องการเห็นหลักฐานว่ามีการนำหลักการในกรอบมาตรฐานเหล่านี้ไปปฏิบัติจริงเพื่อลดความเสี่ยงครับผม
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปแล้วพรบไซเบอร์สำหรับโรงพยาบาลรัฐนี่ไม่ใช่แค่เรื่องข้อบังคับ หรือเอกสารกองโตนะคะ แต่เหมือนเป็นตัวเร่งให้เกิดการสร้างระบบ สร้างกระบวนการรักษาความปลอดภัยที่มันจับต้องได้ วัดผลได้ แล้วก็มีหลักฐานยืนยันจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การปฏิบัติตามกฎหมายจึงไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่ หรือว่าหลีกเลี่ยงบทลงโทษ แต่มันคือการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยไซเบอร์ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานปกติของโรงพยาบาลไปเลย ซึ่งจำเป็นมากๆครับ เมื่อเราคำนึงถึงข้อมูลสุขภาพของคนไข้ที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็สำคัญมากๆ ข้อกำหนดเรื่องหลักฐานต่างๆ ที่เราคุยกันมา ก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่ผลักดันให้เกิดการพัฒนาความมั่นคงปลอดภัย ที่มันต่อเนื่อง แล้วก็ตรวจสอบได้จริงครับ
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้ลองคิดตามกันนะคะ นอกเหนือเรื่องโครงสร้าง เอกสาร แผนงาน หรือการทำตามกรอบมาตรฐานที่พรบไซเบอร์กำหนดไว้แล้วเนี่ย การสร้างวัฒนธรรม ความตระหนักรู้ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ให้มันหยั่งรากลึกจริง ๆ ตั้งแต่คุณหมอพยาบาลหน้างาน ไปจนถึงทีมไอทีหลังบ้านเลยเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพของมาตรการหรือแผนงานที่กฎหมายกำหนดเหล่านี้ ในบริบทที่ซับซ้อนของโรงพยาบาลได้ยังไงบ้างคะ อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ